กลางปี เดือนนี้นะครับมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง วัวจะออกฤทธิ์เป็นอย่างมาก อันนี้นะครับไม่ใช่ของเล่นไม่ใช่ ของที่ว่าพูดกันว่าชงชงเนี่ยแหละมันจะชงกันตอนนี้ 100% ว่ากันไปเลย อย่าลืมนะครับก่อนที่จะดูคลิปผมนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับแฟนๆทุกท่าน เข้ามาสู่ ฮวงจุ้ยกับชีวิตวันนี้กับผมธนากร ตันอาวัชนการ เรามาพบกันต้นเดือน วันนี้ผมจะมาพูดถึงเดือนกรกฎาคม เดือนกรกฎาคมดาวมาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมเป็นต้นไป นะเป็นเดือนอิกบีเป็นเดือนแพะ คนเกิดปีม้ากำลังควบมาอยู่แล้วครับ แหมเดือนนี้มันหนักจริงๆทั้งปีหนักกันอยู่ตอนนี้นะครับ โดยเฉพาะม้ากับวัวเนี่ยเจอกันเนี่ยอารมณ์คุมแทบไม่อยู่ตัวแรกคือเจี๊ยอิง แม่เข้ามาเลยครับลูก สงบสติอารมณ์เสียบ้าง นั่งทบทวนความคิดความอ่านที่เราเคยอยู่แม่เคยสอนชีวิตให้กตัญญูกตเวทีต่อคนเนี่ยความคิดตัวนี้จะเข้ามาปรับปรุงให้ตัวเรานั้นเย็นลงครับแต่ไปเจอเสียกัว นินทาได้มันทั้งวัน ไม่รู้ทำอะไรแป๊บเดียวมันก็จะแหมพูดถึงเราไปในทางที่ไม่ค่อยดีไปหมดเนี่ยนี่คือเราต้องระมัดระวังตัวนี้เขาเรียกว่าตัวเสียกัว ฆ่าขุนนาง หนึ่ง เราจะเกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานมากขึ้น โดยที่ตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีอันนั้นต้องระวังครับถูกลอบกัด ใช้คนผิดประเภท Put the man at the right job ที่เขาบอกว่าใช้คนถูกทางและจะไปดีแต่คุณกลับใช้คนไอ้นี่มันไม่เก่งเรื่องทำอาหาร มันดูมันพูดได้แต่ไปทำมันไม่เนี่ย วางแผนผิดนะครับ ทำคุณคนไม่ขึ้นนะเพราะนั้นคนเกิดปีม้าต้องระวัง เราต่อครับไปคนเกิดปีแพะนี่ครับหนักเหลือเกินครับเดือนนี้ก็แพะปีก็แพะที่ว่าชง 100% เนี่ยครับชิกสัวเจอปีเกียง ชิกสัวแปลว่าเจอนักเลงเจออันธพาลเจอเจ้าพ่อ อยากได้อะไรฉันต้องแย่งเธอฉันไม่เอาตามกฎฉันไม่ฟ้องร้อง ฉันใช้อาญาเถื่อน แหมเล่นแบบหนังเก่าเลยครับนะตัวชิกสัวไปเจอคนกันเอง จะทำให้การเงินคุณเสียหายครับ คนเกิดปีแพะระวังเรื่อง ถูกหลอกขายของเก๊เป็นของดี หลอกให้คุณเปิดขุมทรัพย์โชว์ ผมจะมาลงทุนกับคุณ คุณมีเท่าไหร่ คุณมีหน้าตักเท่าไหร่ เปิดให้เขาหมดชิบหายเลยนะครับเพราะฉะนั้นแพะ ผมเตือนเลยครับหนักที่สุดคือเดือนนี้ถ้าผ่านเดือนนี้ไปได้แล้วคุณจะโอเคเพราะฉะนั้นอย่าเผลอไผลอย่าเลยอย่าไปเชื่อคำยกยออย่าบ้ายอแล้วคุณจะไม่พลาดตรงนี้ นั่นคือแพะครับ มาต่อคนเกิดปีลิงครับแม่คนเกิดปีลิงเข้ามาสู่ลิงมันเป็นธาตุทองแก่เจอตัวนี้คือเจี้ยใช้ เจอเมียดี เจอเมียดี หมดความโลภคนเกิดปีลิง กูทำได้เท่าไหร่ กูจะเอาเท่านั้น ฉันไม่อยากได้มาก ตัวเจี้ยใช้เนี่ยก็คือพึงพอใจในตัวเองที่เป็นอยู่ เดือนนี้ วันนี้ฉันได้ค่าแรง300ฉันไม่หวัง350เอาแค่นี้ไปสบายสบายทำงานตาม step step ไปเรื่อยไม่ใช่คนขี้เกียจทำมากแต่ฉันไม่ได้หวังมาก แล้วไปเจอเจี้ยอิงดาวดี2ตัวมาเกิดแม่ก็ช่วยเมียก็สนับสนุนสองอย่างเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นได้รับคำยกย่อง นั่งท่ามกลางสมาคมชมเชยนิยมชมชอบลิงครับ อุปสรรคทั้งหลายคุณสามารถใช้สติแก้ไขได้หมด แล้วสิ่งที่ผมบอกขอให้คุณเลือกข้างนาย <laughs> นายทะเลาะกับลูกน้องคุณไปเข้าข้างนายนะครับ เข้าข้างนายโอนอ่อนผ่อนตามทั้ง เจียอิงเจียใช้แล้วจะโชคดีนั่นคือลิงครับ แม่นไม่แม่นแม่นก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ส่งดาวให้ ถ้าไม่แม่นก็ฉีกตำราทิ้งไม่ต้องมาดูผมเลย ขอบคุณที่ติดตามทุกท่านมีความสุขกันตลอดสู้กันนะครับกับโควิดโชคดีสวัสดีครับ